ช่วงนั้นก็จะเป็น สุริโยไทยนะก่อนสุริโยไทยก็จะมีบางระจัน
อืม
ก่อน
ครับ
บางระจันเนี่ยมันทำให้วงการภาพยนตร์เนี่ย
ฟื้น
ฟื้นขึ้นมาเลยเพราะมันเริ่มจะซบเซาแล้ว
อ๋อคือช่วงก่อนหน้านั้นคือมันซบเซาไปแล้ว
ใช่ครับ บางระจันนี่ก็คนแน่นมาก
ครับ
แล้วก็ที่ต่อมาก็เป็น สุริโยไทย
ครับ
ครับอันนี้ ก็สุดยอดเลย รับที่ละ งานหนึ่ง คืนหนึ่งรับสองที่
อืมครับ
แล้วก็ ทั้งสองที่คนแน่น
บอกราคาได้ไหมฮะช่วงนั้นที่บูมบูมอ่ะ
แล้วก็ว่า ประมาณช่วงนั้นประมาณ 25,000 25,000ครับ
25,000 นี่คือเราบุ๊กหนังไหมครับ
ราคารวมฮะแต่จริงๆแล้วถ้าแรกๆเลยถ้าชนโรงเลยช่วงนั้นก็30,000กว่า
รวม อืมคือหนังเรื่องอะไรก็ช่างถ้าชนโรงนี่คือ30,000กว่าอัพ
ครับผม 30,000 40,000 ครับผม ครับผม
อ๋อแล้วถ้าดังๆขึ้นไปอีกล่ะฮะก็บวกขึ้นอีกไหมฮะ
ก็มันอยู่ที่ค่าฟิล์มฮะค่าฟิล์มเขาเท่าไหร่อย่างเงี้ยเราก็ต้องใช่ฮะ
คือถ้ามันมาแพงเราก็ต้องบวกขึ้นไปเรื่อยๆใช่ไหมฮะ
เราก็ต้องบวกค่าเครื่องไปนิดนึงแล้วก็ค่า
อ่าอ่า
หนังเขาบางทีเราต้องให้เจ้าภาพเขาเช่าเองเลย
อ๋อให้เขาออกเอง
ใช่ใช่
อืมของคุณลุงนี่ไปฉายที่ไกลสุดที่ไหน
ไกลสุดก็น่าจะชัยภูมิ
อ๋อ
ภูเขียวอำเภอภูเขียว
บ้านผมเลย
อำเภอภูเขียว
<laughs> ของผมบ้านเข้า <laughs> ครับ
บ้านกว้าวใช่ไม่แก่งค้อบ้านแก่งค้อ
ครับ ที่นั่นดูหนัง ที่นั่นเขาดูหนัง
ผมไปก็ประทับใจอ่ะเพราะว่า มันมีลานวัดใหญ่
ครับ กว้างมาก
แล้วก็ฮะแล้วเขาจะมีหมอลำด้วย
อ่าครับผม
เขาบอกว่า โอ้ยหนังมาจากปทุม ไปตั้งตรงนู้นเลยร้านใหญ่ๆ
อ่าครับผม
เขาบอก ต้องอยากดูหนังนั่นน่ะมันม่วนเขาว่า
อ่ามันม่วน
หนังไกลๆมันม่วนดีเขาว่าหนังดนตรีหมอลำดูบ่อยแล้วไม่ม่วนหรอกเขาอย่างเงี้ย
ครับมันม่วน อืมครับผม
แต่พอตั้งปุ๊บก็โอ้ก็ยอมรับแล้วครับ แน่นมากเลยแน่น
คร่าวๆได้ไหมครับว่าประมาณกี่ร้อยกี่พัน
โอ้โห ประมาณสัก700-800 คนนะครับเพราะมันเป็นงานใหญ่งานวัดนะครับผม
700-800 นี่คือใหญ่มาก เยอะมากแล้วนะฮะ
แน่นเลยครับดนตรีก็ไม่มีคนเท่าไหร่ผมก็ถามว่าเอ้าทำไมไม่ไปดูดนตรีเขาบอกดนตรีดูเมื่อไหร่ก็ดูได้แต่หนังเนี่ยเรามาไกลเขาบอกมันมาแปลกเขาว่า
อืม เออ
ต้องดูเครื่องเสียงมันดี
อย่างวันนั้นนะครับที่เอาจอไปลงนี่กี่เมตร
จอ12 เมตรนะ
12เมตรเป็นอะไรให้นั่งร้านหรือว่า
ครับผม
ทัด
ตอนนั้นก็เป็นนั่งร้านครับเป็นนั่งร้าน
เป็นนั่งร้าน
ชุดไอ้นั่งร้านก่อสร้างอะสมัยก่อนนะครับผม
อ๋อครับผมแล้วใช้ตู้แบบไหนครับสมัยก่อน
มันตู้แบบระบายล่างอะเป็นตู้ใหญ่ๆแล้วก็เป็นระบายล่าง ใบละ 2 ดอก
เหมือนตู้ผีเสื้อตัดหัวอะไรนะ
ห้าฮะใช่
แต่เป็นแนวตั้งใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
เป็นกี่ดอกครับสองดอกหรือว่า
ใบละ2 ดอกสมัยนั้นครับผม
ใบละสองดอกอ๋อช่วงนั้นก็นิยมกัน
ตอนนั้นก็ เริ่มมาเป็นดอก18แล้วเริ่ม
ครับผม
ดีกว่าเขาแล้วเริ่มจอนี้เครื่องเสียงดีกว่าเขาแล้วดอก 18
<laughs> เออครับผมแต่ตอนนั้นก็คือยังใช้ประดิษฐ์อยู่ใช่ไหมครับ
ครับผม ประดิษฐ์ครับผม
ประดิษฐ์อย่างเดียวเลย
ก็ ใช้มาตลอดนะครับ
อืมไม่เคยเปลี่ยนแปลง
ก็สมัยนั้นก็ใช้ลำโพงก็ของ Accord
อ๋อ
แต่มารุ่นนี้ ผมมาเปลี่ยนเป็นไอบ้า
อืมถ้ายุคสมัยก่อนนะเนาะถ้าใช้ของประดิษฐ์ก็จะเป็นของ
ลำโพงไอบ้า
Accord
ใช่ใช่เป็นชุดของเขาอะครับ
เป็นชุดของเขาเลย
ใช่ใช่
อ๋อครับผมมาพูดเรื่องหนังวันนี้ก่อนนะครับที่เห็นด้านหลังนะครับครับว่าทำไมถึงมันจอมันยิ่งใหญ่เหลือเกิน
ก็ เอาพูดเรื่องจริงเลยนะคือเรื่องเรา
ครับ
งานอะเขามีอยู่หลวงพ่อนะเป็นคนสั่งว่าเป็นคนบอกว่า เอาจอใหญ่ๆมาฉายให้หน่อย ผมก็บอกว่าโอ้ไม่ไหวแล้วหลวงพ่อ <laughs> มันไงดีอะ มัน จอกลัวลมพูดง่ายกลัวลมจอใหญ่กลัวลม
อ๋อคือลมมันพัด กว่าอันตรายว่างั้น
ท่านก็บอก ไม่ลองมันจะรู้ได้ยังไงเราก็ต้องทำ
ถ่ายไว้หมดเลยเมื่อกี้
พี่หน่อยโทรไปบอกพี่โอ้ใจไม่ดีเลยผม
อื ม มาเลยเหรอ
มาเลยก็รีบโอ้โหเหยียบมาอย่างกับพายุเลย
อืม
เป็นห่วง
เออดีนะไม่มีคนนะเนี่ย อืม
เงินเป็นแสนเลยเนี่ยพี่
ครับ
ที่เขาทำ
ระวังเหล็กนะพี่อเนกข้างบนอ่ะข้างบนมันเหล็กมันจะร่วงลงได้นะครับ ดูครับท่านผู้ชม วันนี้พี่อเนกมีอีกจอหนึ่งนะครับต้อง วิ่งมาช่วยอีกจอเลยนะครับ
มันต้องเอามี
จอเป็นอะไรไหมพี่เนก
แป๊บหนาๆ
ไปหมดเลยนะครับจอนะครับ โครงทัดหักงอหมดนะฮะ ความเสียหายครับเสียหายหมดนะครับ พี่แมนระวังเหล็กข้างบนนะครับ ตัวเนี้ย
ลมมายังไงก็ไม่ไหว อยู่ล่างพ้นมั้งลองยกมาเนี่ย กดหัวเสาเลยนะ หัวเสานั้นน่ะ ยกโทรศัพท์พี่อ่ะ
อยู่ที่ฉาย
ช่วยหอบไปนี่ก่อนดีกว่าเนี่ยจอ หอบเข้าไปนู่นก่อน
เอางั้นเอาฝั่งนี้มา
ไปครับจอ
ทางบอลไปตรงนี้ไป ง่ายกว่า
เดี๋ยวไปทางนู้น
ไปนู้นเอาหัวยังไม่ได้หายขึ้นมา
เดี๋ยวใจเย็น
ไปเดี๋ยวไปโดมเลย
ไปที่โดมเลย
เอานั่งเลย
เอาวิ่งได้ไหม
เอา จับหัวดีจะเอาไปสองคนเลยลูกไปสองคนเลยเอา
อะไรโอ้โห เอาพี่ช่วยเขาดิ อย่าเพิ่ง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 
ใช่ข้างหลังยังไม่ต้องมาไปเลยออกไปออกไปเดินออกไปข้างล่างห้อย ข้างล่างห้อย
ค่อย
ข้างล่างห้อยข้างหลังอย่าเพิ่งเดิน
เอ้ยหลังอย่าเพิ่งเดิน
ข้างหลังอย่าเพิ่งเดิน
12 เมตร
ไป ท่าอย่างเดียวนะ เดี๋ยว เอาไปกูว่ากูจะไม่จับมันนี่ ไปลูกไป ไปนู่นเลยไปพื้นปูนเลย
โอ้ยยังไง
เอานะหนึ่งสองโอ้ ไป
เนี่ยเลยตรงเข้ามานี่เลยพี่
ตอนขึ้นสองลอยไว้ตอนมันจอรถ
เอาเดินไปเดินไปหัว
เดี๋ยวมาตรงนี้ก่อน มันจะเฟื่องเลย
รถไอ้ลูกแทบทะลุอ่ะ
โอ้โหคิดว่าจอเบาเว้ย เรียบร้อยพี่ ไม่ได้ดู ไม่ได้ดูจอใหญ่ ลงมาที
สวัสดีครับสวัสดีครับ ยืนลุ้นนะ
เรามา3 ปีไม่เคยโพสต์เลย สู้ๆครับ ผู้ใหญ่เอสหัวใจพ่อหลวงนะ
ไม่เป็นห่วงไม่เป็นไร
ครับ
ขอบใจที่ห่วงเป็นห่วงกัน
ครับเอาพี่ตั๊ก
ครับสองกระปุกแล้ว
พี่แม่
พอไหมพี่
โอ้ยหลายคนจ้า
นี่ครับกำลังใจครับจากหน่วยหนังนะครับ
ครับผมเนี่ยมาช่วย
จากพี่อเนกนะครับกับพี่แมน ก็มานะครับ
พี่นิรันดร์เป็นคนดีครับ พวกเรารักพี่นิรันดร์นะเพราะว่ามีงานมีการอะไรพี่นิรันดร์ไม่เคยทิ้งเลยแล้วลองจะทิ้งกันได้ไง เดี๋ยวรอรถมาก่อนตอนนี้ทำอะไรไม่ได้นั่งเฉยๆก่อน ไปเดินเกะกะเดี๋ยวเหล็กหล่น
ขาดไม่ได้ก็พี่อเนกมงคลฟิล์ม ขนาดมีหนังฉายก็ต้องรีบทิ้งจอมานี่เลย ฉายที่ไหนนะครับ
วัดตะพังครับ
คือได้ยินข่าวแล้วก็ทิ้งจอมานี่เลยเหรอครับ
ครับมาต้องมา แต่ว่าผมดีอย่างเลยคือผมไม่หลง นู่นหลง
ถึงว่ามาทีหลังตลอด
หลงมาก็ ไม่หลงก็ไม่รู้ไง
ครับเป็น signature ครับไม่หลงก็เลยส่ง คือวันนั้น
จะไม่ค่อยเห็นพี่แมนในอิริยาบถอย่างนี้นะครับ หาดูยากนะครับ
ไม่เป็นไรครับถ้าจอมันขาด
ยังไม่ได้สัมภาษณ์เลยครับ
ครับผม
เดี๋ยวขอสัมภาษณ์หน่อย
ได้ครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมแมนนะครับแมนจาก Projector Sure ครับผม วันนี้ก็ มา ช่วยพี่นิรันดร์ครับ ยก 25,000 มาช่วยครับกำลัง
เดี๋ยวเอา
กำลังจะยิงเลย
บางทีท่านผู้ชมอาจจะยังไม่รู้อะครับว่า ทำอะไรมีตำแหน่งอะไรยังไงอะครับ
ผมเป็นก็บริษัท Projector Sure ครับก็เป็น partner กับ Epson Thailand ครับ
ครับ
นี่ก็แจ้งข่าวไปเมื่อกี้ Epson ก็กำลังมาครับกำลังมาเนี่ยครับผม Epson มาแล้วครับ
Epson
ใช่ครับ
แล้วหน้าที่หลักๆล่ะครับ
ก็บริหารบริษัทโปรเจคเตอร์ชัวร์ครับ ก็ดูแลกลุ่มลูกค้าหนังกลางแปลงทั่วประเทศนะครับ ซึ่งทาง
อ๋อ
Epson ก็
ที่เอาเครื่องฉายมาลง
ใช่ใช่ฮะใช่ครับผม ก็ support พี่อเนกครับในกลุ่มเลิฟซีนีมา
คือพี่อเนกก็คือเป็นคนดูแลเครื่องฉาย
ใช่ครับใช่ครับ
เป็นลูกน้องผมเป็นลูกน้องครับ เป็นลูกน้องครับ เขาใช้ก็ต้องมา
นี่
ครับ
ช่วยๆกันครับช่วยๆกันครับเพื่อหนังกลางแปลงครับผม
แล้ว มีความเกี่ยวข้องอะไรกับพี่อเนกมั้งครับตอนเนี้ยครับ
ณตอนนี้ก็คือ
อ๋อเราได้กันแล้ว
ได้กันแล้ว โอเค
คือหนังกลางแปลงเราก็ได้พี่แมนมาช่วยสนับสนุนหลายเรื่องครับ ไม่ว่าจะเป็นการชักนำแนะนำบริษัท Epson Thailand ให้มารู้จักกับกลุ่ม Love Cinema อย่างเงี้ยครับแล้วก็มาให้ความช่วยเหลือ support ในเรื่อง
ดาว
การให้ความรู้เกี่ยวกับเครื่องฉาย
เอาเครื่องลงมาดิ
นะครับแล้วก็เอามีเครื่องมาให้เรา test ได้เราทดลองใช้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อะไรเดี๋ยว
ไม่ว่าเราจะจัดกิจกรรมอะไรอย่างล่าสุด
อืม
ไม่เป็นไรเอาเครื่องลงมาก่อน
มา2กิจกรรมแล้วครับกิจกรรมแรกก็ที่เราจัดที่ประชุม ที่เดอะศาลายาแล้วก็มาล่าสุดเนี่ยก็ที่วัดลานตากฟ้า เราก็ได้รับการสนับสนุนจากพี่แมนโปรเจคเตอร์ชัวร์แล้วก็ Epson Thailand
แล้วกิจกรรมต่อไปนี่คิดว่าจะทำอะไรเพิ่มขึ้นนะครับ ในอนาคตนะฮะ
ก็น่าจะมาบูมในเรื่องของการ drive in นะ
Drive-in ครับ
ครับ
ยังไงครับ
เป็น drive-in ฮะตอนนี้ซึ่งเราได้
มี ก็คือจะมีโครงการใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะใช่ฮะซึ่งตอนนี้ก็ทาง Epson ประเทศไทยเองก็ให้การสนับสนุนโดยให้เครื่อง 30,000 ลูเมนมาครับ
อ๋อ
ในการมายิงจอขนาดใหญ่
อืม บอกได้ไหมครับว่าประมาณช่วงเดือนไหนอะครับ
นี่แหละช่วงนี้พร้อมแล้วแหละนะเพราะว่ามันก็เป็นช่วงออกพรรษาแล้ว
ฮะ ใช่ใช่ตอนนี้ก็กำลังประสานงาน Epson อยู่ครับ จริงๆก็ทาง Epson เอง ก็เรียบร้อยแล้วฮะอยู่ที่ว่าจะเราดำเนินการช่วงไหนกัน
ก็คือตอนนี้พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วฮะ
ออกพรรษาแล้วเนาะ
ครับผม
ก็ในอนาคตนะครับ งานฉายไดอินนะครับก็เร็วๆนี้นะครับท่านผู้ชมเราติดตามนะครับ จากทีมงาน Epson นะครับโดยพี่แมนนะครับแล้วก็ พี่อเนกนะครับมงคลฟิล์มนะครับรอติดตามนะครับท่านผู้ชม